5 4 3 2อ่ะ
ครับ
วันนี้ EP พิเศษค่ะสำหรับนิ่งเฮียตอนสุดท้ายค่ะเป็นไงบ้างคะร่วมดูร่วมกับแฟนๆเลยพี่ซีกับนุนิวก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ ดีใจครับ ดีใจที่ทุกคนมาดูกับพวกเราด้วยครับ แล้วก็ดูตั้งแต่ EP แรก EP พิเศษแรก แล้วก็ตอนสุดท้ายทุกคนก็ยังมาดูด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราชาวนิ่งเฮียนะครับ แล้ววันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วก็ ใจหายเหมือนกันครับ ไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ต้องจบ <laughs> ก็ถึงวันที่ต้องจบแล้วครับ แต่ว่ายังมี fan con อีก ใช่ ทุกคนก็ยังอยู่กับนิ่งเฮียได้อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ
พี่ซีใจวิวไหมคะเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
ใจ ใจวิวไหม นิดนึงครับนิดนึงครับผมก็ แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ส่งนิ่งเฮียมาแบบว่าสุดฝั่งแล้วอะไรเงี้ยจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีตัวละครนี้แล้วเฮ้ยมีสิ มีตัวละครนี้อยู่นะครับผมแต่หมายถึงว่าส่งเข้า
อยู่ในใจ
ยังอยู่ครับ
มาถึงฝั่งแล้วอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ดูกับทุกคนรู้สึกว่ามันเราชอบ
อยู่ในใจ
feeling เวลาดูกับทุกคนมากอะไรเงี้ยเวลาทุกคน react หรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ยมันได้อรรถรสในการดูด้วยรู้สึก happy มาก
สนุก
อืม
ก็คืออย่างวันนี้ก็คือจะเป็นฉากมาร่วมงานแต่งงานเรา
อ่ะคุณ เออ
ๆใช่ประหนึ่งเหมือนทุกคนมานั่งแต่คืองานแต่งงานครับที่นี่ครับ
มาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างนี้เหรอคะใช่ไหม
เออ
สรุปอันนี้คือ
คะซีกับนุนิวมาแฟนๆมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ใช่ไหมคะ
สกิ
อาจจะจบแบบดราม่าก็ได้ใครไปรู้
มีภาค 2.1 อีกเหรอ พี่ซี
ไม่มีแล้วไม่มี
จริงๆมันเป็นไงบ้างฉากที่ถ่ายทำไปเพราะเห็นมีพายุมีริมทะเลมีอุปสรรคยังไงบ้าง
ก็ทุกๆเรื่องก็มีอุปสรรคอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าหนูก็กับเฮียเหลียนจะผ่านมันไปได้ยังไง ใช่ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับ
อุปสรรคทุกอย่างมันก็เหมือนการพิสูจน์แบบ ความรักซึ่งกันและกันครับผมว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยกันยังไงครับใช่
อ่ะผู้พูดต่อไปบ้างค่ะคู่ที่สองค่ะพี่แม็กนัทครับ
ครับ ก็จริงๆ ตอนที่เราดู EP 1 ด้วยกันก็ดูกันที่นี่นะครับ แล้วก็ EP จบเราก็มาดูกันที่นี่เหมือนเดิม ก็ รู้สึกว่าเป็นน่าจะเป็น moment พิเศษนะทั้งอันน่าจะมีทั้งความสุขด้วย แล้วก็ ความเศร้าด้วยนะครับ ที่จะเป็น EP สุดท้ายแล้ว แต่ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ พวกเราก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ ผมก็ไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดตลอดไปนะครับ
เพราะจริงๆก็คือเราส่งต่อให้คู่เขา
จริงๆเดี๋ยวก็จะ
อื
<laughs>
ม
ไปเห็นเฮียเหรียญกับ
นุ่นอยู่อะไรกันลูก
อาจจะมีแบบแซม
หนูเกื้อในเรื่องเฮียแซมแซมไป
ครับยังไม่หายไป
เลย
ใช่
ไหนแน่นอน
ใช่ครับ
ๆยังอยู่ครับ
ครับ
ยังเล่นซนกันอ
ยังอยู่
ใช่เพราะว่าต้องไปแบบว่าสั่งสอนเฮียอี้หน่อยครับผม
ยู่ครับ
ดื้อนักไง
อื
ตามชื่อเรื่อง
ม
อ่ะดื้อหนัก spoil นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ
เนอะ
ดื้อของเรา
เรื่องเฮียเหรอครับ
อืม
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็อยู่ในช่วงทบทวนบทครับผมแล้วก็เข้าตัวละครเพราะว่าต้องเปลี่ยน character ฮะทั้งเฮียอี้แล้วก็คนเดียวด้วยจากนิ่งเฮียไปเป็นดื้อเฮียครับต้องเปลี่ยน
ครับ
character ด้วยเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะก็จะช่วงนี้จะเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
อย่างคู่เราจะมีพูดมากขึ้นไหม
ได้ครับ
อะไรนะครับ
พูดมากขึ้นไหม
อ๋อพูดทั้งเรื่องแน่นอนครับอย่ารำคาญนะครับถ้าพูดมากครับ
เออ
<laughs> ครับผมพูดเยอะแน่นอน
คือ skill ฝีปาก skill การพูดมันจะแบบมากขึ้นเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขึ้น แต่ว่า อาจจะพูดแล้วได้บทมากขึ้น พูด Impact มากขึ้น แล้วก็พูดในแง่ของที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีต่อไม้ต่อกรกันไหมครับ
โอ้ยน่าจะทั้งเรื่องครับผม
ใช่ครับ
คู่เรา
ครับ
สรุปว่ายังไง วันนั่นคือนอนแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหม EP 3อ่ะ
อ๋อ ก็จบที่นอนครับผม
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ใช่ ก็ตามนั้นแหละครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดู เรียกว่า moment ที่ภูมิใจ ซึ่งตอนที่เราถ่ายตอนนั้นก็รู้สึก happy และภูมิใจด้วยกับคู่สองคนนี้ครับ เพราะว่าในเรื่องพวกเราก็เป็นแก๊งเพื่อนด้วยกันครับก็เลยแบบมีความสุขที่เห็นเพื่อนแบบ ไปได้ดีครับ แบบ happy แบบ happy ครับ
มันจบที่นอนแล้วมันมีฝันต่อไหมครับแบบฝัน
เออ
ฝันดี
แต่ฝันดีครับรู้สึก happy ครับ ใช่ในวันนั้นฮะ
ฝันดีแล้ว EP นี้ตื่นหรือยัง
อาจจะละมงละเมอฮะต้องรอดูตอนฝนตกอีกทีครับ ว่าเราจะมีแก้ปัญหาอะไรกันบ้างฮะ ตอนนี้เราก็มาดู EP สุดท้ายพร้อมกันนะฮะ ซึ่ง ผมก็ยังจำความรู้สึก ตอนวันแรก ๆ ที่เรามาสัมภาษณ์ตรงนี้ ซึ่งบรรยากาศก็แบบ รู้สึก ยังเหมือนเดิมฮะยังมีแบบ นักข่าวสัมภาษณ์ต่างๆฮะก็รู้สึก happy และอบอุ่นเหมือนเดิมครับ หัวเราะเลยเนี่ย
แค่เราคิดว่าแบบแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เลยหัวเราะครับ
พอจบซีรีส์ก็คือสานต่อที่เลย
ครับ
จริงๆธีมมันเป็นยังไงธีมเนี่ยคอนเสิร์ตนี้
ธีมเป็น Cutie Pie Cutie Love ครับผมก็เหมือนการมอบความรักให้กับทุกคนครับ อย่างที่ทุกคนมอบความรักให้กับนิ่งเฮีย Cutie Pie แล้วก็เหมือนแสดงความรักกลับในการทำคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผมใช่ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าสุดพิเศษแน่นอนครับผม อย่างที่พี่ออฟเคยทำคอนเสิร์ตได้มี feedback แบบทุกอย่างแบบจัดเต็มมากเวอร์แบบวาไรตี้มีครบทุกรสแน่นอนใช่และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ Cutie Pie ที่ทำ fan con ด้วยกันนะครับผมใช่
กี่ชั่วโมงครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
18 ครับ
เลยเหรอ
ติดหนูมาเลข 18
ยาวไปครับยาวไป
ไป
ตาแฉะเลย
จริงๆ ในแต่ละคู่ช่วยดีไซน์ไหมว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนใน
จริงๆจริงๆเราก็มีแอบซุ่มซ้อมมาแล้วครับแอบคุยกันมาแล้ว อาจจะมีโชว์พิเศษเพิ่มถ้าอยากโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโชว์แต่ละอย่างเป็นยังไงครับผมแต่รับรองว่า แสงสีเสียง production เต็มแน่นอน ยิ่งกว่าทุกคอนเสิร์ตที่ทำมา ยิ่งกว่าดูมันดิแลนด์หรือว่าซีมีโชว์หรือว่า Magic Day ทุกคนเลยครับผมใช่
จริงๆมันกดดันมาเพราะว่าเราก็ทำมาในทุกรูปแบบ
พูดปุ๊บกดดันเลยครับ <laughs> ตอนนี้ กดดันไหมกดดันแต่มันก็ท้าทายเนอะ
เหมือนแบบแต่ละคู่อะครับ แต่ละคู่จะได้ทำอะไรในสิ่งที่บางคู่ที่ยังไม่เคยได้ลองทำอะครับ ก็จะมีเสนอกันไปบ้างกับทีมงานว่าแบบเออเราอยาก อยากลองโชว์แบบนี้อยากลองโชว์แบบนี้ดู หรือว่าบางคู่ที่แบบเก่งในด้านใดอยู่แล้วเงี้ยครับก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกครับผมก็ได้มีการคุยกันแล้ววางกันแล้วครับผมก็ยังไงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแน่นอนครับ
เหลือเวลา
ในวันนั้นครับ
เตรียมตัวทันไหมคะ
ก็ช่วงนั้นเราก็จะลุยกันเต็มที่ฮะ
ใช่
น่าจะแบบหนักๆเลยครับ
ใช่
เพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าต้องทำใจนะ ทุกคนทำใจไว้เลยนะ
ใช่ถ้าไม่ทัน
โชว์นี้ต้องเป็นโชว์ที่พิเศษที่สุด
ผมเรียกฟิตร่างกายรอแล้วครับ
ใช่
ถ้าไม่ทันก็จะทำเหมือนป๊อปปี้ฮะไม่รับงาน
ไม่ทันยังไงก็ต้องทัน
แอบ spoil แต่ละคู่ได้ไหมว่าแต่ละคู่ใส่ความเป็นอะไร
อ่ะอย่างพี่ซีกับนุนิวเพราะว่าเราก็ทำมาทุกอย่างแล้ว
อุ้ยไม่ทุกอย่างครับผม
ไม่ ถูกครับ
มันมีสิ่งหนึ่งที่เนี่ยนึกออกเลยที่อยากจะเสนอพี่อ๊อฟเหมือนกันแต่เดี๋ยว
จดไว้จด
อ่า
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำครับ
ครับ
ใช่
อันนี้คือต้องทำคู่กันมาหรือว่าต้องทำแยก
ก็มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่อาจจะแบบไป featuring กับใครไหมตรงนี้ บางทีก็อยากเต้นเหมือนกันอยากเท้าเป็นไฟเหมือนกัน
ได้เลย
ใช่คู่นี้เต้นเก่งไง
อยากเต้นบ้างครับ
ใช่อยากบินไหมล่ะคู่นั้นอ่ะ
อ๋อ
Angel
มีคนบินไปแล้ว
อาจจะมีUFO นั่งแวด
นั่งเลยนะนั่งแวด
นั่งแวด
อาจจะได้นั่งUFO แบบลอยอยู่ในฮออะไรเงี้ย
แล้ว ลอยวนไปใช่ไหม
ครับแต่อย่างเช่นพี่แม็กอาจจะขี่ไดโนเสาร์ทะลุจอออกมาเลย
อ๋อ
พี่แม็กถามพี่แม็กบอกถามยังพี่แม็กอ่ะ
ครับ
พี่แม็กกันนัดยังไง
พี่แม็กออกแล้ว
แม็กกนัทก็จะได้เห็นในด้านที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับอย่างแม็กบางทีอาจจะยังด้านใดที่ยังทำไม่แข็งหรือว่ายังไม่เก่งในด้านนี้ก็อาจจะได้เห็นในด้านนั้นมากขึ้นครับ หรือว่าอะไรที่ยังไม่เคยเห็นได้โชว์กัน ก็จะได้เห็นอีกเพิ่มมากขึ้นครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
อยากให้แต่ละคู่ขอบคุณแฟนๆที่เขาเชียร์จนมาถึงวันนี้เป็นตำนานแล้ว
เป็นตำนาน
ครับผม
The Legend ครับมา
ครับ
ยังมีลมหายใจ
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราชาว Cutie Pie ตั้งแต่วันแรกที่ on นะครับภาพปกติเมื่อปีที่แล้ว จนมาถึงวันนี้ Cutie Pie 2 You ภาคพิเศษ EP สุดท้าย on แล้ว และกำลังจะมี fan meeting คอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วครับ ครั้งแรกก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ support พวกเรา แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังอยากมีทุกคนอยู่นะครับ <laughs> ใช่อยากให้ตัวละครทุกตัวหนูเกื้อเฮียเหลียนคนเดียวเฮียอี้สินเสมอแล้วก็เหนือแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆอยู่ในใจของทุกๆคนไปแบบนี้ตลอดเลยครับ หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดเลยครับ
ครับ
เนี่ยจะร้องไห้แล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ได้ร้องแน่
เศร้าเลย
หนูอะ
อย่าเพิ่งสิ
ครับ
ครับ ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรง support จากทุกๆคนนะครับผมก็จะเหมือนกับจะไม่มีพวกเราจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับผมก็ยังไงอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ทั้งวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
อืม
แล้วผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกที่จัดที่นี่เลยก็ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเรานะครับทำให้พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในอนาคตด้วยแล้วก็อย่าลืมมาแฟนคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ
สุดท้ายครับคือการ กดบัตรนะครับแฟนๆตั้งตารอในการกดบัตร
ครับ
ใช่ครับกดบัตรวันที่4 กุมภานะครับผมแล้วก็มาเจอกันวันที่ 11 มีนาคมครับผม
ไทย
ใช่มาดูกันเยอะนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับมาดูกันเยอะนะครับผมฝาก support พวกเราด้วยก็อยากขอบคุณเหมือนกันเห็นทุกคนได้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับ Cutie Pie ทุกคนที่ทำให้พวกเรามีวันนี้นะครับผมก็ฝากไม้ต่อนะครับดื้อเฮียนะครับผมพี่เจต นะครับอนนท์นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของดูมันดิในปีหน้าเอ้ยปีนี้ ปีหน้าด้วยแล้วกัน
อื่นๆด้วยครับ
แต่ปีนี้ก่อนครับผมก็
ครับ
มาดูกันเยอะนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ